ท่ามกลางสถานการณ์ของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่น่าจะย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเป็นระยะระยะเลยนะครับ มีทั้งเรื่องของการไปสัมภาษณ์มิเกลอาร์เตต้า มีทั้งไปสัมภาษณ์คิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับ แล้วก็มีการตีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยากจะขายเอ็มบัปเป้ให้กับหลาย ๆ ทีม และหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงอาร์เซนอลด้วยครับ วันนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยไม่ใช่ความเป็นไปได้ว่าจะมาไม่มาหรืออย่างไรนะครับ แต่อยากจะชวนคุยเรื่องมิติว่าทำไมทำไมเอ็มบัปเป้ถึงเลือกอาร์เซนอลถ้าเขาจะต้องมาเล่นที่อังกฤษ สามเหตุผลครับที่ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้เลือกอาร์เซนอลรวบรวมมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้แล้วครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสนามฟุตบอลหญ้าเทียม Super Star Arena ครับ ใครที่อยากจะเตะฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ รวมตัวกับเพื่อนมาเล่นด้วยกันเลยนะครับ ก็ผมเองก็เล่นที่นี่ด้วยเหมือนกันนะ มีทั้งหมด สี่ สนามนะครับ สนามไซส์ประมาณสัก เจ็ด คนถึง แปด คนเล่นกำลังดีเลยครับ ก็เรียกว่าเป็นในร่มนะครับ ไม่ต้องร้อนดงร้อนแดดนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาจัดอีเวนต์นะครับ ที่นี่ก็รองรับด้วยนะครับ จะจัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆต่างๆนานาก็รองรับหมดเลยนะครับ ก็สนใจครับโทรไปได้เลยครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สอง นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage ของเขาก็ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องราวของการซื้อขายนักเตะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นักเตะที่เรามีข่าวว่าจะซื้อแน่ๆนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวว่าเราอยู่ในเครือข่ายที่อาจจะซื้อนักเตะรายนี้ นั่นก็คือท่านประธานคริยันเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนคุยครับ ถึงทำไมเอ็มบัปเป้ถึงให้สัมภาษณ์ครับว่าอยากจะมาอยู่อาร์เซนอลอยากจะมาเล่นให้กับทีมที่ลอนดอนเหนือแห่งนี้นะครับ ผมมารวบรวมแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะผมให้ สาม เหตุผลครับที่เอ็มบัปเป้เลือกที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับถ้าเป็นไปได้นะส่วนจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปย้ำไปย้อนดูอันหลังหน่อยกันกันละกันนะครับนะอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปคุยกันครับอยากจะชวนทุกคนติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูกันหน่อยว่าสามเหตุผลที่ผมยกหยิบยกขึ้นมาเนี่ยตรงใจกับคุณหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้ามีประเด็นอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วก็ลองลองวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันว่าทำไมทำไมเอ็มบัปเป้ถึงเลือกอาร์เซนอลและ คุณอยากได้เขามาร่วมทีมไหมนะครับอ่ะว่าแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เหตุผลแรกนะครับที่ทำไมทำไมเอ็มบัปเป้ถึงเลือกที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลครับนั่นก็คืออาร์เซนอลมีปัญญาซื้อครับหรือว่าเป็นคนรวยนั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทีมที่จะมีปัญญาคว้าตัวคริยันเอ็มบัปเป้ในโลกใบนี้นะมีไม่เยอะหรอกครับนะฮะหนึ่งในนั้นก็มีทีมอาร์เซนอลอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะมีข่าวหนาหูมาว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายจะย้ายนะครับก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวทีมจากซาอุนะครับอยากจะทำลายสถิติเลยครับสามร้อยล้านปอนด์ซื้อคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับนั่นก็คือเป็นคนรวยสามารถมีปัญญาซื้อส่วนนักเตะจะไปหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือว่าทีมจะซื้อหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมีข้อมูลหนึ่งมาฝากกับทุกคนครับนั่นก็คือตัวเก่งเต็งหนึ่งนะครับที่จะซื้อเอ็มบัปเป้นะครับเต็งหนึ่งเป็นเรอัลมาดริดครับนะฮะเต็งสองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและเต็งสามเป็นอาร์เซนอลนั่นเองครับแล้วก็รวมไปถึงเต็งสี่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็งห้าเป็นเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าทุกทีมที่มีรายชื่อเป็นทีมมีเงินหมดนะครับในไล่เลียงนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรอัลมาดริดก็ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับเขาพร้อมที่จะทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์ในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทีมระดับที่มีชีคเป็นเจ้าของเนี่ยมันรวยมากนะครับส่วนอาร์เซนอลเองนะครับก็มีทางด้านของสแตนโคเอนเก้เป็นเจ้าของทีมนะครับก็มีเงินมีทองที่จะสามารถจับจ่ายซื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่สำคัญนอกเหนือจากหัวใจนอกเหนือจากฝีเท้านอกเหนือจากความต้องการนะครับนั่นก็คือเงินครับเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อแรกที่เอ็มบัปเป้ มีเครือข่ายมีความที่น่าจะเป็นเป็นอาร์เซนอลก็เพราะว่าอาร์เซนอลมีตังค์ที่จะมีปัญญามากพอที่จะซื้อเอ็มบัปเป้นั่นเองครับข้อที่สองครับนั่นก็คือแผนการเล่นแล้วก็แนวทางการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับทีมณเวลานี้นะครับนักเตะอย่างคลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าเขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นอยู่แล้วนะครับแต่เขาจะเป็นตำนานเหมือนเมสซี่เหมือนโรนัลโดแน่นอนนะครับอายุยังน้อยยังไปได้อีกไกลนะครับแล้วนักเตะแบบนี้ให้ความสนใจกับแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าที่เพิ่งจะเป็นกุนซือคุมทีมครั้งแรกในชีวิตนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะหลังจากทำทีมได้ สองสาม ฤดูกาลเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเนื้อหอมนะครับมีหลายมีซูเปอร์สตาร์หลายคนเนี่ยอยากมาร่วมงานด้วยนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะนะครับประธานเป้เนี่ยให้ความสนใจไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเราได้แชมป์ไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเรามามาแล้วการันตีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับแต่เป็นเพราะว่าแนวทางแผนการทำทีมแนวทางของนักเตะที่อยู่ในร่วมทีมนะครับเราได้รวบรวมดาวรุ่งเราได้รวบรวม wonderkid นะครับเราได้รวบรวมเหล่าที่เหล่านักเตะที่อาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตมาที่เอมิเรตส์สเตเดียมไว้หลากหลายคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแรงดึงดูดดึงดูดคนเก่งๆมาร่วมทีมกันอีกเยอะเลยครับและหนึ่งในนั้นก็เป็นคลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองผมว่าไม่มากก็น้อยครับเอ็มบัปเป้จะสนใจแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าที่เน้นเกมรุกสนุกสนานนะครับที่เน้นการต่อบอลเท้าสู่เท้าที่เน้น การทำทีมที่เป็นอนาคตนะครับแล้วก็มี เรียกว่าจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีแนวทางการสร้างทีมที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ประธานเป้เนี่ยปันใจอยากจะมาร่วมทีมอาร์เซนอลนั่นเองครับและเหตุผลข้อสุดท้ายครับอันนี้ ต้องบอกว่าผมใช้ความมโนอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าคริสเตียนเอ็มบัปเป้ไม่ได้พูดครับไม่เคยพูดแล้วก็ไม่ได้มีสถิติไม่ได้มี stat อะไรใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าใช้หัวใจเดาล้วนๆผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ว่าอยากมาเล่นให้อาร์เซนอลเนี่ยนั่นก็คือเหล่าซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติฝรั่งเศสหลายต่อหลายคนครับเล่นให้กับอาร์เซนอลและประสบความสำเร็จที่ลอนดอนเหนือแห่งนี้แหละครับ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับผมเชื่อว่าทางด้าน The King ของเราก็คือเทลลี่อองลีนะครับน่าจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับและโดยเฉพาะคนที่เป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเป็นอองลีแหละครับที่พาฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกเป็นอองลีแหละครับที่พาฝรั่งเศสประสบความสำเร็จมากมายในช่วงปี สองพัน นะครับแล้วก็เป็นอองลีนี่แหละครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติฝรั่งเศสผ่านการเล่นฟุตบอลนะครับอองลีสามารถประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลเป็นแชมป์ไร้พ่ายไปคว้าแชมป์กับบาร์เซโลนานะครับหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่างๆนานานะครับแล้วก็ได้อีกหลากหลายแชมป์เลยนะครับ เป็นตำนานของโลกลูกหนังนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้ครับที่เด็กที่คนหนึ่งที่เติบโตมากับ The King อองลีเห็นเขาเป็นไอดอลเห็นเขาเป็นต้นแบบเติบมาเห็นอาร์แซนเวนเกอร์นะครับเป็นกุนซือที่เป็นโคตรบรมครูบรมครูคนหนึ่งของวงการฟุตบอลเห็นแปทริกวิเอล่านะครับเห็นเอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนที่ผ่านมาแวะเวียนโชว์ฝีเท้าแล้วก็มาค้าแข้งที่ลอนดอนเหนือแห่งนี้นะครับแล้วก็มันก็ไม่แปลกหรอกครับถ้าถ้าเป็นผมผมเป็นเอ็มบัปเป้ก็มองสถานที่แห่งนี้เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเหมือนเป็นที่ที่อุ่นใจอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะเลือกเล่นมันก็มันก็เลือกได้ไม่ยากนะครับถ้าจะเลือกเป็นอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแล้วและผมคิดว่าอันนี้อันนี้อาจจะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมารองรับนะแต่ผมผมเรียกว่าผมคิดของผมเองแล้วกันมโนของผมเองแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดด้วยเห็นด้วยแบบแบบไอเดียที่ผมเสนอหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับและนี่คือสามเหตุผลนะครับที่ผมหยิบยกเอามานะครับร่วมพูดคุยกันแล้วกันว่าทำไมประธานเป้ถึงอยากจะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับส่วนจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะผมเน้นย้ำนะว่าตอนนี้ไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นมิเกลอาร์เตต้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ขอพูดถึงนักเตะที่ไม่ใช่นักเตะของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าไอ้ประโยคเนี้ยที่เขาเคยพูดเนี่ยเขาเคยพูดกับดีแคนไรส์นะครับแล้วต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเอ็มบัปเป้จะมานะนะครับแต่แค่บอกว่าเออเรามีปัญญาซื้อนะครับแล้วถ้าถ้าถ้าอาร์เตต้าจะเอาจริงก็เป็นไปได้นะครับแล้วว่าจริงๆผมก็คิดว่าแนวรุกเนี่ยอาร์เซนอลควรจะต้องเสริมนะส่วนจะเป็นใครอะไรยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นั่นเองครับอ่ะนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าครับยังมีเรื่องราวของฟุตบอลสนุกๆมาให้ติดตามกันแบบนี้เป็นประจำนะครับก็ก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยก็แล้วกันนะจะได้ มีกำลังใจทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูแบบทุกวันเลยนะครับอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ที่คราวหน้า สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Major Cineplex ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบการชมภาพยนตร์นะครับ แวะไปดูได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือของ Major Cineplex ทุกสาขานะครับ ไปเช็ครอบเช็คโรงในแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ของ Major Cineplex ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีโรงภาพยนตร์หลากหลายเลยนะครับ ผมก็ไปดูที่ Major เป็นประจำนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยครับ โรงภาพยนตร์ Major Cineplex นั่นเองครับ